ครับพี่เกมกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะพี่เกมพาไปหาปากกาใหม่นะครับ ที่มีเวลาจำกัดนะครับในการหาเดี๋ยวสักพักมันก็จะหายไปนะ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มหากันเลย ก็ปากกาที่พี่เกมจะไปหาวันนี้นะครับ ชื่อว่านี่นะครับพี่เกมจะไปหานี่นะ Clover Marker นะครับกับ Lucky Marker นะทุกคนเดี๋ยวพี่เกมพาไปหานะทุกคนวันนี้นะ ก็เดินมาตรง ป่านี้นะครับ ป่านะ การเข้ามาป่าตรงนี้นะครับ ทุกคนก็ โอเคเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไป อุ้ย นี่นะครับ เมื่อกี้นะเราก็เจอไอ้ใบไม้หนึ่งอันนะแล้วก็เหยียบมานะ แล้วเราก็จะมาตรงนี้นะ ให้ทุกคนหาใบไม้นะครับ ที่เป็น สี่แฉกแบบนี้นะครับ หาดอกไม้สี่แฉกให้ครบห้าอันนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่เกมหาก่อน อันนี้อันที่หนึ่ง เก็บมันไว้นะครับผม แล้วก็ หาในห้องนี้แหละนะ อันนั้นอันที่สองเก็บมา อ่ะมันเปลี่ยนเป็นอันที่สาม เจออีกไหม อยู่ไหนวะ มันก็มีอยู่แค่นี้นะ พื้นที่ อันนี้อันที่สี่นะครับ แล้วก็อันสุดท้าย ไหนเอ่ย ข้างบน ปึ๊บ โอเค ห้าอันแล้วนะครับ พอครบห้าอันแล้วนะ ก็จะมี Clover Marker นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ เก็บมันมาได้เลย นี่ Clover Marker นะครับ อันที่หนึ่ง ต่อไปอันที่สองนะครับ Lucky Marker นะครับผม มันอยู่ตรงนี้นะ คือช่วงนี้จะเป็นเทศกาลของวันอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ของอเมริกาเนี่ยนะ Dead or Alive นะครับผม ขอคุยคุยกับเขาได้ไหม <laughs> ให้เข้าไปในห้องนี้เลยนะ เอาละ เสร็จแล้วเราก็เดินในนี้นะครับ เดินในนี้เลย เดินไปเรื่อยๆ พี่เกมว่าก็จะเจอเองนะ อืม อ้าว ตัน คือเดินไปอ่ะจนกว่าจะเจอนะทุกคนนะ จำทางน่าจะยากนะ โอเค ทุกคนว่าเราเดินเป็นวงกลมปะ มันจะเจอสักห้องโอ้ย นี่ไง นี่ไม่ได้อะไรเลยนะ เจอแล้วนะครับ Lucky Marker โอ้โห วันนี้เจอ อย่างง่ายดายนะทุกคน โอเค เขาคุยกับเราได้ด้วยนะตัวนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการหา สอง ตัวนี้นะ Clover Marker กับ Lucky Marker นะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า พี่เกมจะพาไปหาปากกาอะไรอีกนะ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีจ้า บุ๋งบุ๋งบุ๋ง